วันก่อนมีคนบอกแค่ว่า
รู้ไหมครับซูชิมาจากไทย
เอ๊ะ แต่มันจริงเหรอ ก่อนอื่นเลยเราต้องแยกซูชิที่เราคุ้นเคยกับซูชิในความหมายกว้างๆซูชิที่มีปลาโปะข้าวแบบนี้เรียกว่าเอโดไมซูชิ ซึ่งตัวอักษรจีนของซูชิประเภทนี้เป็นการรวมตัวกันของคำว่าปลากับอร่อย หรือแปลได้ว่าเป็นวิธีการกินปลาที่อร่อย ส่วนซูชิแบบโบราณเป็นการรวมตัวกันของคำว่าปลาและน้ำส้มสายชู หรือว่าแปลง่ายๆว่าปลาหมัก และปลาหมักกันนี้แหละที่มีต้นกำเนิดที่ลุ่มแม่น้ำโขงบริเวณประเทศไทยในปัจจุบัน ใช่แล้ว ปลาร้าคือโคตรพ่อโคตรแม่ของซูชิญี่ปุ่น โดยวิธีการทำคือการเอาข้าวและเกลือมาหมักกับปลาดิบเป็นเวลานานทำให้ไม่บูดหรือเน่าเร็ว ซึ่งวิธีการทำนี้ได้ถูกนำเข้ามาที่ญี่ปุ่นผ่านประเทศจีนในช่วงศตวรรษที่ 8 ว่ากันว่าปลาหมักแบบนี้จะมีกลิ่นที่แรงมาก โดยเฉพาะส่วนข้าวที่เหม็นจนต้องทิ้งกัน แต่หลังจากนั้นช่วงประมาณศตวรรษที่ 15 คนเริ่มใจร้อนกัน เลยหมักไม่นานเท่าเมื่อก่อน และพบว่าข้าวเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยพอแดกได้อยู่ เลยกินข้าวพร้อมกับปลา ผ่านมาอีก 200 ปีในยุคสมัยเอโดะเริ่มมีการนำน้ำส้มสายชูมาคลุกกับข้าวเพื่อให้ได้รสชาติเปรี้ยวๆคล้ายกับข้าวหมัก ส่วนปลาเริ่มหาง่ายขึ้นเลยไม่ต้องเอาไปหมักกันแล้ว อย่างมากก็เอาไปดองซีอิ๊วแล้วไปโปะข้าวเปรี้ยวกินกัน และพอเริ่มมีตู้เย็นปลาที่เอามาโปะก็กลายเป็นปลาดิบอย่างที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน วัฒนธรรมการกินยิ่งลงลึกยิ่งน่าสนใจจริง ๆ แล้วพบกันตอนต่อไปยโรชิกะ。